ฝากกด subscribe เลยครับ นิ้วไปไหน นิ้วยังอยู่ I love you ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม สับอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องซอย เดี๋ยวที่เหลือจานแซ่บซอยเอง มานี่ ครับวันนี้อยู่ที่ปากช่องนะครับ อันนี้จะเป็น ไนท์บาซ่านะครับปากช่อง แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเดิน นะครับ เราก็ เดี๋ยวไปร้านอร่อยก่อน เจอแกตอนเช้านะครับ เป็นร้านข้าวต้มที่กินกันประจำ นะครับอยู่ตรงนี้เอง ข้าวต้มเจ้าพระยานะครับ ตามมาเลยครับ เห็นบอกว่าขายประมาณ4 โมงเย็น เจอแกเมื่อเช้า ขายได้ยังฮะ เจ๊ชื่ออะไรครับชื่ออะไร เจ๊นภา มาปากช่องนะครับ ถ้าไม่มากินที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงปากช่อง นะครับ ข้าวต้มปลาต้องที่นี่ครับข้าวต้มปลาเจ้าพระยานะครับ สดมากเนี่ยดู ของแต่ละอย่าง มีกุ้งมากุ้งสดๆเลยนะฮะ นี่ แล้วมีปลา มีโอ้ยผมซื้อกลับไปกินประจำนะครับ ที่นี่ขายมากี่ปีแล้วครับ40 ปี มีข้าวต้มมีโจ๊กมีกับข้าวด้วยนะเมื่อก่อนจะมี เก๊กฮวยขายยังมีไหมยังมี ยังใส่เป็นแก้วยังมีเลย ข้าวจานเดียวก็มีนะฮะที่นี่ เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับ นะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ นี่ข้าวต้มปลา ของได้แล้วแต่ผมว่าวันนี้อยากเห็นมันของสดหลายอย่างก็เลยสั่งมารวมๆนะครับ ดูนะครับที่นี่เนี่ยดูเนี่ยมีเนื้อปลาเนี่ย เป็นก้อนๆนี้นะปลากระพง แล้วของทะเลดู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 นี่ แม่เจ้า นะฮะ ดูดิโอ้โหนี่ แมงกะพงแมงกะพรุน เดี๋ยวรู้ราคาแล้วจะตกใจ ราคามันถูก เนี่ยดูนะแต่ละอย่างดูดิ กุ้งบนโอ้ยอย่ากินก่อน เพราะว่าตรงนี้มันร้อนมันอาจจะดาร์ตปาร์กได้นะฮะต้องระวังนะฮะ ของเยอะจริงเครื่องเยอะจริงกินอันนี้ก็ไม่ต้องกินอะไรต่อแล้วนะ น้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มที่นี่ก็ ใช้ เต้าเจี้ยวอย่างดีเลยนะฮะหมัก แล้วก็ผสมเครื่อง นี่นะฮะ น้ำจิ้มมันจะเป็นเต้าเจี้ยว นะฮะ เป็นน้ำเต้าเจี้ยว แล้วใช้เต้าเจี้ยวอย่างดีฮะผัดนะฮะ ส่วนตัวผมไม่ผสมอะไรมากผมก็จะใส่ น้ำเต้าเจี้ยวที่ไปเลยนะฮะ ก็คนเอา อยากได้รสแบบไหนจะใส่น้ำส้มหรือใส่อะไรเพิ่มเติมอยากให้มีกลิ่นหอมของพริกไทยก็ใส่เพิ่มจริง พริกไทยก็ใส่มาให้แล้วนะ ใส่มาให้แล้วล่ะแกก็ใส่มาให้แล้ว แต่ก็ผสมเลยก็ได้นะ คือมันต้องผสมอยู่แล้ว ข้อดีของเต้าเจี้ยวเนี่ยมันมีความกลมกล่อมเราไม่ได้ใส่แล้วน้ำปลาก็จะโดดไปอะไรเงี้ย มันจะไม่เหมือนการใส่เต้าเจี้ยว นะครับที่นี่ยังมี เด็ดสุดนะฮะ นี่มาแล้ว คือมันช้านิดนึง สองแก้วเลย มา สองแก้วเลย ไม่ได้แก้วเบียร์นะอันนี้คือแก้วเก๊กฮวยนะ ชิมก่อนชิม เดี๋ยวจะกลายเป็นโฆษณาสินค้าให้เขาเป็นน้ำเก๊กฮวยจริงๆไม่ใช่เหมือนบางอันน้ำเก๊กฮวยมีฟองไม่ใช่นะ เก๊กฮวยรสชาติกำลังดีกลิ่นหอมขึ้นมาเลย นะกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะฮะเข้ากันเข้ากันดับกระหายได้อย่างดี อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะเอาเลยนะ อิ่มหนำสำราญนะครับอิ่มหมดเกลี้ยงคืนนี้เย็นนี้ไม่ต้องกินอะไรแล้วเดี๋ยวก็ต้มปลาที่เดียว นะฮะเดี๋ยวเราก็ สั่งกลับบ้านกันหน่อยดีกว่านะ ไปสั่งกลับบ้านกัน เจ๊ครับเอากลับบ้านหน่อย เอาปลา แล้วก็เอารวมทะเลเหมือนที่ผมกินนะ แยกน้ำแยกน้ำแยกใช่ใช่แต่ที่นี่มีบริการแยกน้ำนะครับ แยกน้ำได้ไม่แบบบางคนนี่ใส่ข้าวต้มปลาใส่น้ำว่าพวดกลับไปถึงบ้านวันนี้กินอืดพอดี นะที่นี่แยกน้ำนะอะไรก็ผสมกันเป็นน้ำซุปนะ แล้วสั่ง2ชุดนี้กลับบ้าน ปลาดิชิ้นเบ้อเร่อนะใครมากินก็กินเหมือนผมนี่แหละไม่ได้ว่าผมจะกินพิเศษกว่าคนอื่นเขานะ ไม่ใช่ว่าถ่ายนะครับไม่ใช่ว่าถ่ายทำรายการนะใครมาสั่งกินก็อย่างนี้แหละนะครับ สดสดมากสดมาก ขออนุญาตเลยขออนุญาตผมได้ไหม อันนี้หมูก็มีหมูสับมีอะไรอันนี้เอาไว้สำหรับพวก ทำอะไรนะ
ก็ได้ใส่
มาชอบ นะ ก็จะแยกมาเลย กลับไปใส่น้ำอุ่นกินต่อไม่อืด ไม่อืดนะฮะไม่อืดไม่อืด แต่ตัวนี้ผมซูม ตรงนั้นมีอะไร มีน้ำซุปเล้งนะครับ
เล้งเรียบร้อย กระดูกเล้ง
อันนี้เคี่ยวนานนะเคี่ยว
อยู่หลายชั่วโมง
หลายชั่วโมง
อ่ะ
เคี่ยวกันตั้งแต่เช้าไว้เลย
ไม่ประมาณ3 ชั่วโมง
เอา3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง มันก็จะเริ่มร่อนๆแล้วนะ ว้าว แล้วสูตรใครก็สูตรใครนะฮะ ไม่เหมือนกันนะแต่ที่นี่ผมว่าสูตรเฉพาะนี่เต้า
ของเราสูตรแต้จิ๋ว
อ๋อ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้เจ๊แกเบลบาทเต็งมาให้ แกเบลบาทเต็งมาให้ <laughs> แกเบลบาทเต็งมาให้ บาทเต็งที่นี่อร่อย
หมูหวาน
นะ
หมูบะเต็ง
ราดน้ำมาเนี่ยบาทเต็งที่นี่อร่อยอร่อย
หมูหวาน บะเต็ง
หนึ่งสองอันนี้ ผมกินหนึ่งอันนี้หนึ่ง ของพี่ใหม่หนึ่ง
24กับ5 29 29กับ3
เป็น
9 3 2 320
320 2โอ้4 อัน320 บ้าไปแล้ว
8 3 24 ชามละ 80 3 ชาม
บ้าไปแล้ว 1 2 3 320อย่าลืมคิดน้ำผมนะ
24กับ5 29 290กับ30
คิดน้ำผมยังคิดน้ำแล้วนะ320บ้าไปแล้ว
320
ทำไมถูกแบบนี้ นะลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะฮะ320ถ้าเป็นข้าวต้มปลาเท่าไหร่ฮะข้าวต้มปลา50
ปลาสาม 50 บาท
บาท
อันนี้รวมแค่80
หมดเลย
บาท
แล้วถ้ารวม80ไปกินอีกเนี่ย หากินไม่ได้นะครับผมว่ากินที่อื่นมี100 กว่านะครับผม แล้วสดด้วยของสดด้วยครบไหมครับผม
ใช่ ครบแล้วค่ะ
นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมกับ ทีมงานกับเจ๊เดี๋ยวไปก่อนนะครับใครจะมาอุดหนุนที่นี่นะครับร้าน
เจ้าพระยา
เจ้าพระยาโภชนาหรือข้าวต้มปลา ข้าวต้มปลาเจ้าพระยานะที่เขารู้จักกันดีนะครับข้าวต้มปลาอยู่ตรงข้ามกับ โรงหนังศาลาเรียนเก่านะครับแล้วก็อีกไปอีกหน่อยก็จะเป็นไนท์บาซ่าปากช่องนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่นี่ก่อนครับเดี๋ยวจะไปกินที่อื่นต่อละเพราะว่าวันนี้ตลอนชิมไปเรื่อยนะฮะแซ่บตลอนไปเลยกลับแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผมดีครับผม เอาที่ใหม่ผมด้วย เอามา <laughs> ก็ ฝากอีกครั้งนะครับ ฝากกดติดตามฝาก subscribe นะครับ ตามนี้เลยนะครับจานแซบนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพจก็จานแซบนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม